กราบสวัสดีงามๆจากสาวเมืองลุ่มผู้ค่ะ มาค่ะมื้อนี้กาสิพาพี่พาน้องเฮามาเก็บเห็ดค่ะ ใส่กระตาก็มีด อันนี้ก็มีอย่างดอกถุงมือกระตากระเป๋าอยู่ ตาเป๋าถุงมือ เพื่อเห็นเห็ดแปลกๆก็ต้องใส่ถุงมือซะก่อนนะจ๊ะมาเก็บเห็ดอันนี้ค่ะนี่เห็ด trompette ว่าซั่นเพิ่นว่านี่ นี่เด้อจ้ะ ให้เบิ่ง อันเห็ดดีเห็ดดังเห็ด หายากของเมืองฝรั่งเศสจ้ะ trompettes de la mort ชื่อเพิ่น เอาเนาะจ้ะกะมาปะมื้อนี้มาเก็บนำกันเนี่ยมาพ้อหมู่หนึ่งอยู่นี่จุ่มหนึ่ง แล้วหุ้ยอยู่นี่ มีดมาตัดขามันนำ เมื่อคืนนี่ฝนตก เมื่อนี้เห็ดก็เลยเป็น ช้ำๆบ่เป็นเป็นจังไดบ่เป็นเปียกๆช้ำๆฝนตกเมื่อคืนใส่ถุงมือพร้อมจ้ะหนาว เอาถุงมือออก เตรียมการให้มัน ก่อนสิออกจากบ้านเราต้องเตรียมการให้มันเรียบร้อยอยู่เมืองฝรั่งเพราะว่าช่วงนี้กำลัง เข้าหน้าหนาวนะจ๊ะ บ่แม่นหยังได้ใส่ถุงมือ อากาศมันเย็นบ่อยากจับน้ำดูบ่อยากล้างแล้วล้างแล้วมือมันแตกนั่นนึง เรียกเอาแต่ดอกมันเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะดอกใดมันบ่เป็นตาแซ่บเฮาก็ทิ่มไว้นี่แหละเดี๋ยวมันก็สเปิร์มมันก็สิเกิดมาใหม่ ถือฝน ถือฝนก็เลยเป็นเปียกๆเป็นแฉะๆแดดกำลังออกจักหน่อยก็สิแห้งดอก ไปมาเบิ่งกันว่าสิได้เห็ดหรือบ่หากก็มาพ้อจุเดียวเนาะจ้ะ ไปค่ะ นี่เป็นอันเดียว เห็นบ่แม่นเห็ดอันนี้ จ้ะ เห็ดอันทาน หอม กินแล้วแซ่บเป็นยาเพิ่นว่าเห็ดดำมันเป็นยา ยาอันล้าง ไต กินยา หอมหอมตอนนี้บ่ได้ปานใดดอกบัดเฮาไปเฮ็ดแนวกิน ฝรั่งเพิ่นเอิ้นเห็ดอัน trompettes des morts เนี่ยพอมันสิเป็นเงาเป็นเงา เนี่ย จ้ะ เป็นแบบนี้ มานี่ นี่ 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 โอ้ย โอ้ย แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ โอ้ย ดอกกำลังงาม ดอกยางงามเลย จ้ะ
I, I
ก็อะไรพี่ว่า ไอ้ไอ้ต้องส่วนเลย ได้ปะ อ่ะ กินอีกกู อืมค่ะโอเคค่ะมื้อนี้ก็มาเก็บก็ได้เต็มกระตาแล้วเมื่อบ้านไปแกงเฮ็ดกินเนาะจ้ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ